เป็นคอกไก่แจ้ที่บ่าวไก่มาขอ พ่อเพิ่นไป เลี้ยงไปดูแล คู่หนึ่งครับ อันนี้ละดำเหลื่อมเขียวครับ โอ้หมานอยู่เด้ครับพี่น้อง ลูก บ่มัน เจ็ดแปดโตอยู่บ่ครับ ไข่ง่ายๆครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อแลงครับ พาพี่น้องมาอยู่กับช่องอนันต์ลั่นทุ่งครับ กับบ่าวไก่คือเก่าล่ะครับ พอดีมื้อนี้บ่าวไก่พาพี่น้องมาเบิ่งไก่พ่อซ้อครับ เป็นคอกไก่แจ้ บ้านๆครับ เป็นคอกไก่แจ้ที่บ่าวไก่มาขอ พ่อเพิ่นไป เลี้ยงไปดูแล คู่หนึ่งครับ นี่แหละครับ ส่วนมากจะเป็นเบนครับ แต่ว่าหันแอบเห็นเป็น ดำเหลื่อมเขียวครับ นะครับ ตัวหนึ่งครับ แต่ว่ายังเป็น น่าจะเป็นบ่าวหนุ่มอยู่ครับ พ่อคอกมีสองตัวครับ แม่ที่พร้อมผสมพร้อมไข่นี่ มีสามครับ แต่ว่าข้างข้างในนี่ มีครับนี่ เบิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้ละดำเหลื่อมเขียวครับ โอ้หมานอยู่เด้ครับพี่น้อง ลูก บ่มัน เจ็ดแปดโตอยู่บ่ครับ แต่ว่าสุดนั้นตอนบ่าวไก่มาเอาไม่ มันยังบ่ทันได้ฟักครับ น่าจะออกแม่เกือบทั้งหมดครับ เป็นดำเหลื่อมเขียวเบิดครับ สั่นต่อครับพี่น้อง สั่นต่อไปหากลางอยู่ครับ อาจจะ แหจักหน่อยครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่ได้ เพราะว่าพ่อเพิ่น เลี้ยงปล่อยครับ บ่ได้ค่อยจับบ่ได้ค่อย ประคบประหงมปานใดครับ เพราะว่า แนวบ้านเราเนาะ บ่ค่อยจะมีเวลาปานใดครับ ส่วนมากจะเป็นส่วนมากจะเป็นเฮ็ดเวียกเป็นส่วนใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ไข่ไข่ง่ายๆครับพี่น้อง เราก็ได้หกฟองครับเป็นไก่ไก่แก่ครับ เป็นแม่เบนครับตัวนี้ นี่ครับ หางก็ออกเริ่มออกแล้วครับ รุ่นน้อยๆนี่ครับ อันนี้เป็นง่อนครับ ไก่ตีเพิ่นครับ ที่ตื่นแหน่จักหน่อยครับเพราะว่า เพิ่นขึ้นค้อนแล้ว เฮามาให้ มาหว่านเหยื่อเพิ่นพอดีครับ ยามมื้อเว็นก็สิออกย่างตามหน้าบ้านพู้นแหล้วครับ จั่งว่าสิมาขอ แบ่งพ่อเพิ่นไปเลี้ยงอีกจักคู่อยู่ดอกครับดำเริ่มเขียวนี่น่าสนใจครับแม่งามคือหยังครับ นี่แหละครับดำเริ่มเขียวครับ เดี๋ยวมื้อหน้าถ้าพ่อ มาโทมอีพ่อเพิ่นเข้ามาบ้าน ก็สิ มาขอแบ่งเพิ่นอยู่ดอกครับ จักคู่หนึ่ง ไปดูแลครับ เข้าท่าอยู่เด้อครับพี่น้องครับดำเริ่มเขียว อาจมืดจักหน่อยครับเพราะว่ามันค่ำแล้วไปนะครับ ตื่นแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับลกไก่น้อยๆครับ ตัวนั้นก็ออกไปหน้าบ้านนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ สิขึ้นลกแล้วครับ นี่ครับ ขึ้นลกไปแล้ว ค่ำแล้วครับ คอกเพิ่นก็เลี้ยงง่ายๆครับ มุงส่ำนี้แล้วครับ แต่ว่ายามนั้นน่าเป็นห่วงเรื่องแมวเรื่อง ฝนนำนะครับ นี่แหละครับ ไปแล้ว ตื่นแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าไก่บ่ค่อยได้จับครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอบหน้าสิพามาถามอีพ่อเพิ่นครับ พอดีเพิ่นช่วงนี้เพิ่นยากครับบ่าวไก่ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งดำเหลื่อมเขียวอีกจักเดือนหนึ่งครับ ว่าสิใหญ่ส่ำใดครับ เป็นตาเอาบ่ เดี๋ยวสิมาขอบูชาพ่อเพิ่นจักคู่หนึ่งครับ สุดท้ายนี้บ่าวไก่ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวไก่แหน่เด้อครับ เพื่อสิเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ สุดท้ายนี้ก็ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ